คืออยากเล่านะ แต่ก็ไม่อยากพูดเยอะ เดี๋ยวแม่งดราม่ากันอีก ไทยลาวนี่แม่งโจมตีกันเละเทะเลย พาลูกน้องมาคุมยืนคุมยืนมอง พี่ราคาต้องมานะ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ เอาให้จบภายในวันนี้ เอาเงินมาตบหัวกูอ่ะตบในทางที่ดีโอเคนะ ตบได้เอ้ยเลียเลยเอ้ยกูเลียเลยเลียเลียยอมทำนะเลียเลย แต่นี่ดูถูกมึงไม่มีวันเป็นรวยเป็นหมื่นล้านเหมือน CEO เขาหรอก มึงก็เป็นช่างแค่กระจอก กูแต่งแรปเตอร์ปลอมไอสัตว์ ใช่แรปเตอร์ปลอมเฮียดูถูกเลย โอ้ยเฮียทรงรวยพยายามรวยจังเลยเนาะแต่งแรปเตอร์แล้วดูรวย
สวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับผมบ่าวลาวก็มานำเสนอเรื่องราว CEO คลิปแรกเนาะที่เป็นดราม่ากันไปนะฮะก็เดี๋ยวจะมีคลิปนะของช่างนะฮะที่จะมาบอกรายละเอียดเรื่องราวว่าเป็นมายังไง ถึงไม่ซ่อมให้กับสาวลาว CEO คนนี้นะที่รวยพันล้านหมื่นล้านนะครับผมโอ้โหรวยขนาดนี้ยังจะมาทำงานเป็นผู้บริหารอีกนะฮะแทนที่จะเป็นระดับประธานบริษัทนะครับผมเรื่องเป็นไปเป็นมายังไงนั้นผมคิดว่าท่านผู้ชมอยากรู้เหมือนกันกับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมไปพร้อมๆกันแต่ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะเจ้าของอู่นะฮะที่นำภาพและวิดีโอมาลงเพื่อเตือนสตินะฮะของคนที่จะมาซ่อมรถนะฮะหรือว่ามาใช้บริการขออนุญาตอู่ชัยชนะทรานสปอร์ตนะฮะแล้วก็เจ้าของช่องสยามดีไซน์นะที่ผมขออนุญาตนำมาลงเพราะว่าเป็นการเตือนสติแล้วก็เป็นการให้ความรู้แก่สำหรับคนที่จะเอารถมาซ่อมที่อู่หรือว่าจะเป็นเจ้าของอู่ก็ตามนะฮะต้องดูคลิปนี้นะครับผมไปเดี๋ยวท่านผู้ชมจะรอนานคลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะจะเป็นการพูดเรื่องราวระหว่าง CEO กับช่างนะช่างจะมาอธิบายว่าเป็นเพราะเหตุใดนะครับผมไป
ตำรวจมารอจับกูนี่ตำรวจมารอจับกูจับกูส้นตีนอะไรข้อหาอะไรวะ
นี่คือคลิปเริ่มแรกนะฮะที่เป็นดราม่า
แต่อันนี้มันอ่านมาตั้ง10 วันเลยเด้มันพี่ว่ามันเยอะเลยสำหรับพี่นะ
ลูกค้าไม่ให้เกียรติเราก็ไม่สนใจฮะนะลูกค้าดูถูกเราก็กูก็ไม่สนใจนะไม่เอานะไม่ทำนะไปทำที่ไหนก็เรื่องของมึงไม่ทำนะแลนด์ครูเซอร์300จากสปป.เวียงจันทน์นะฮะเอามาซ่อมย้อมแมวเพื่อจะไปขายที่สปป.นะลูกค้าแบบนี้ปวดหัวนะเสียเวลาเสียสุขภาพจิต ของมันไม่มีอะไหล่ครับอะไหล่มันอยู่ต่างประเทศนำเข้ามา 15 วัน 20 วันกว่าจะมาซ่อมกว่าจะมาทำรถชนมานะพี่คานยุบหน้ายุบจะให้ผมซ่อม 30 วันเป็นไปไม่ได้ครับ ผมบอกกับพี่ชายพี่แล้วเขามายืนเร่งยืนเร่งยืนเร่งเร่งเร่ง
รถคันนี้ซ่อมเนี่ยมันต้องอะไรมีอะไรพังบ้างที่ต้องยึดลงไม้หนู
ผม list แล้วไง list ไปแล้วผม list ให้เจ๊ดูแล้วนี่ไงเจ๊เห็นไหมใบ
เออ
เดี๋ยวขอย้อน
รายการอ่ะ
ก่อนอย่าใจร้อน
ให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปเก่า
เธอเป็นคนใจร้อนเธอจะไม่รวยแต่ก่อนข้างหน้าเป็นหมื่นล้านเหมือนโอไอซีหรอก
เดี๋ยว ทางช่างนี้จะมาอธิบายทีหลัง
ผมอันนี้ดูถูกแล้วครับ
ตั้ง
ดูถูกผมนะ เขาบอกว่าถ้าใส่อารมณ์น่ะคุณจะไม่ได้รวยเป็นแบบ CEO แบบเขาโอ้โหไอ้เหี้ยดูถูกกูทุกอย่าง เอาเป็นว่าเรื่องของมึงแล้วกันไอ้สัตว์นะ
นะฮะ โอ้โห นี่ฮะ เป็นคลิปที่ตอนแรกที่เป็นดราม่านะฮะ แล้วก็จะถามนะฮะ จากดราม่าลูกค้าสาวลาวที่มีปัญหา เรื่องราวมันเป็นมายังไงนะครับผม เดี๋ยวไปรับฟังช่างกันเลยครับ
เอารถมาแต่งกับผม ไม่ได้ดังใจมัน แม่งเรียกตำรวจมาจับกูอีก คืออยากเล่านะ แต่ก็ไม่อยากพูดเยอะ เดี๋ยวแม่งดราม่ากันอีก ไทยลาวนี่แม่งโจมตีกันเละเทะเลย ไอ้ CEO คนเนี้ยเอาแลนด์ครูเซอร์ 300 มาแต่งกับผม แล้วรถมันประสบอุบัติเหตุมา มันชนมา เหมือนจะรอไม่ได้มั้ง เอาเลย เอาเลย ต้องเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ ตอนแรกผมคุยดีนะ บอกพี่ ผมสั่งอะไหล่ให้อยู่ รอแป๊บหนึ่ง บ้านประเทศไทยผมมีที่ไหนอะไหล่ก็ต้องสั่งจากญี่ปุ่น รอไม่ไหวเว้ย น้องมัน 10 วันแล้ว อะไรราคาอะไหล่ต้องมาถึงแล้ว เจ๊อยู่ลาวนะ สั่งจากเครื่องบินจบ อ้าว แล้วทำไมเจ๊ไม่สั่งมา เดี๋ยวเจ๊บอกเพื่อนเจ๊สั่งให้ก็ได้ อะไรที่มันไม่ได้ ชนะ เขาเรียกผมชนะ ชนะคิดว่าสั่งได้ชนะสั่งมา แต่คุยไปคุยมาเหมือนเริ่มไม่ถูกคอกันแล้ว พูดกับเขาดีๆนะ ผมเริ่มอึดอัดแล้วเจ๊ เจ๊เอาไปทำแถวบ้านเจ๊ไหมเผื่อจะเร็วกว่า ถ้าเจ๊เร่งผมแบบนี้ผมอึดอัดผมทำไม่ได้หรอก อันนี้เราก็คุยกันปกตินะ มันเริ่มโมโหตอนจุดจุดหนึ่ง เขาพูดว่าให้ผมมาใจเย็นๆ คำพูดคำจา ใจเย็นๆหน่อย ถ้าใจร้อนนะ คุณจะไม่มีวันรวยระดับหมื่นล้านแบบ CEO หมื่นล้าน โอ้ย นี่เข้าข่ายดูถูกเว้ย เฮียดูถูกกูแล้ว ผมก็ยังใจเย็นสู้อยู่นะ แบบโห เจ๊ เจ๊ดูถูกผมแล้วเนี่ย ผมไม่โอเคแล้วนะ ตัดสาย ก็ยังไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะ หายไป 3-4 วัน แม่งเรียกตำรวจมาจับกู ไอ้เหี้ยจับกูข้อหาเหี้ยอะไรเนี่ย โทรศัพท์หาผมเลย ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจาก สภ.เมืองชลบุรีครับ ฮะ ข้อหาอะไรอะ ยักยอกทรัพย์ ยักยอกทรัพย์เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ ไอ้ CEO รถลาว กูก็บอกเจ๊ไปแล้วนะ เจ๊เอารถมารับได้เลยนะ เจ๊จ้างสไลด์มาใช่ไหม แต่เจ๊มีเบอร์สไลด์อยู่ จ้างเขามาเอาได้เลย สไลด์ยังไม่กล้ามาเอาอ่ะ สไลด์ไม่มาเอา รำคาญ รำคาญอีเจ๊ CEO บอกผมไม่อยากรับงานแล้วครับ ต้องไปวันนั้นเดี๋ยวนี้เวลานี้นะ เดี๋ยวมีคนเห็น เอาผ้าคลุมรถด้วยนะ เดี๋ยวเห็นทะเบียน สไลด์ตัดงานทิ้งเลย ไม่เอาพี่ ผมปวดหัว ต้องเอาผ้าคลุมรถ เดี๋ยวเห็นทะเบียน อะไหล่เอามาให้ครบเลยนะ ผมจะไปเข้าไปเอารถร้านเขาได้ไงอะ เจ๊เคลียร์ค่าอะไหล่เขายัง ค่าลงค่าแรงค่ารื้อค่าเช็ค แล้วไหนจะเจ้าของร้านไม่อยู่ จะให้ผมไปเอารถอย่างเดียวเลยเจ๊ ผมบอกผมไม่รับงานไม่ได้หรอก ต้องให้เจ้าของร้านอยู่ก่อน คุณไปเอารถร้านเขาอยู่ๆไม่ให้เจ้าของร้านอยู่ได้ปะ ไม่ได้ แล้วโทรมาหาผม ผมอยู่กรุงเทพ รับสาย เอาโอเคครับ พี่เรื่องราวเป็นแบบนี้นะ ผมมากรุงเทพครับ เดี๋ยวตอนเย็น 4-5 โมงผมกลับไป แล้วก็ค่อยมาเอานะ ไม่ได้ อีเจ๊นี่พาตำรวจมาเลย ยักยอกทรัพย์ ไม่เอารถออก ไม่เอารถออกเหี้ยอะไร กูอยากจะออกจะตายห่าอยู่แล้ว เหี้ยทำงานฟรี ทุกอย่างฟรี เสียประสาท ปวดหัว เออ นั่นน่ะ นั่นคือจุดที่ผมแบบโมโหนะ แล้วผมกลับมาแล้วผมก็รีวิวเนาะ รีวิวแบบผมไม่ได้ด่าเหี้ยควยสัตว์ ไม่ได้ด่าเลย แต่คือโมโห ทำงานก็ทำให้ฟรี รื้อรถให้ฟรี เช็คอะไหล่ให้ฟรี ค่าโทรศัพท์ก็ฟรี มึงแจ้งตำรวจจับกูอีก ผมไม่อยากจะด่าเลยนะ คือแบบเราออกอาการแบบว่าโวยวายมากกว่า คือไม่อยากด่า มึงก็จับกูหาอะไร ไม่ได้ดั่งใจคุณใช่ไหม 10 วัน ต้องการให้เสร็จภายใน 1 เดือน และอะไหล่อยู่ต่างประเทศ อยู่ญี่ปุ่น เร่ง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  โอ้โห แบบเยอะครับ คือแบบเราตัดความรำคาญ ไม่ทำเว้ย แล้วก็มีหลายคอมเมนต์นะเข้ามา มึงทำไม่ได้หรือเปล่า อยู่ประเทศลาว 5 วันก็เสร็จ เสร็จเหี้ยอะไร กูจ้าง กูท้าเลย 1 ล้านบาท 5 วัน มึงทำให้เสร็จนะ แม่งบล็อกกูหนีเลย กูท้าเลย กูรับคำท้า 1 ล้านบาท มึง 5 วันนะ มึงทำให้เสร็จ ไม่เสร็จมึงนะ แม่งปิดเฟซหนี แล้วก็เรื่องก็ดราม่าใหญ่โต โอ้ย ร้านมึงกระจอก ทำไม่ได้หรือเปล่า บางคนบอกว่าคอนเทนต์ คอนเทนต์เหี้ยอะไร เหี้ยของแท้ของจริง รับงานมาปวดประสาท เสียประสาท นี่คือเรื่องราวดราม่านะ ผมบอกเลยว่าเจอลูกค้านรก นรกจริงๆ
นะฮะ แล้วก็จะมีที่คลิปเขาถามช่างนะว่า คิดว่าทำไมลูกค้าถึงต้องห้ามรถสไลด์ไม่ให้เห็นป้ายทะเบียน เอาผ้าคลุมไว้นะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังช่างตอบกันครับผม ไป
ย้อนกลับมาก่อนนะ รถสไลด์เนี่ย ผมเป็นคนรู้จักเนาะ ก็รับงานผมประจำ ผมก็บอกเดี๋ยวพี่ไปรับไอ้รถ CEO ลาวที่มุกดาหาร สะหวันนะเขตหน่อย แม่งมีข้อแม้ ต้องเอาผู้ติดตามมาด้วยหนึ่งคน มีผ้าคลุมรถนะ อย่าให้เห็นทะเบียนนะ แล้วก็ห้ามทำคลิปวิดีโอการซ่อมรถคันนี้เด็ดขาดนะ ผมก็เริ่มทำแม่งแล้ว รถเหี้ยอะไร รวยเหี้ยอะไรขนาด รวยแบบ อุ้ย รวยมากเลย รวยแบบ อุ้ย ระดับ CEO รวยเป็นหมื่นล้านพันล้าน ทำไมมึงไม่ซื้อคันใหม่ไปเลยวะ พาลูกน้องมาคุมยืนคุมยืนมอง พี่ราคาต้องมานะ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ เอาให้จบภายในวันนี้ โอ้โห กูเอาอะไหล่ฟอร์จูเนอร์แปลงหน้าให้แม่งก่อนดีกว่า เออ จริงไหม ไอ้เหี้ยจะเอาเร็วขนาดนั้น เอาฟอร์จูเนอร์พี่ผมหาได้เลยนะ อะไหล่เต็มบ้านเต็มเมืองผมเลยในประเทศไทยเนี่ย ฟอร์จูเนอร์เนี่ย แลนด์ครูเซอร์ 300 แปลงใส่หน้าฟอร์จูเนอร์ไหม เอาปะ ผมบอกพี่ต้องรอนะ ผมรู้แค่ว่าเปลี่ยนอะไรบ้างอะไรบ้างแค่นั้นเอง แต่ไม่รู้ราคา แม่งมานั่งเฝ้า 10 วัน ไอ้เหี้ย ผมบอกอะไรวะเนี่ย กูไม่เคยเจอ เออ แปลกดิ อะไหล่แท้นะ ผมไม่รู้ว่าเขาอาจจะแบบ บางคนบอกว่าผม เฮ้ย มึงแต่งรถย้อมแมว คือเรื่องของมึง มึงจะคิดไงเรื่องของมึง กูเป็นร้านแต่งรถ กูมีหน้าที่ซ่อม นายมีหน้าที่แต่ง มึงจะไปขายย้อมแมวขายติดของลูกค้าไม่เกี่ยวกับกู กูมีหน้าที่แต่งแค่นั้น มีแค่แต่งจบนะ สอง มึงทำไม่ได้ มึงก็เลยอยากโยนงาน กูทำได้นะ แต่ถ้าดูถูกกู เหยียดย่ำกู เอาเงินมาตบหัวกู อ่ะ ตบในทางที่ดีโอเคนะ ตบได้ เอ้ย เลียเลย เอ้ย กูเลียเลย เลีย เลีย ยอมทำนะ เลียเลย แต่นี่ดูถูก มึงไม่มีวันเป็นรวยเป็นหมื่นล้านเหมือน CEO เขาหรอก มึงก็เป็นช่างแค่กระจอก ได้แค่นี้ กูมีความสุขแค่นี้ ผมโอเคนะ แต่ถ้าดูถูกผม ผมไม่โอเค จริงๆ ผมยอมเลียเลย เลียแข้งเลียขาเลย พูดจาดีๆ อะ CEO คนลาวดีๆ ก็มีเยอะนะ มาแต่งกับผมเป็นล้านมีเยอะมากเลย ลูกค้าลาวดีๆ มีเยอะ แต่ถ้าเป็น CEO อีเจ๊นี่คือไม่เอา ไม่เอา ขอผ่าน เรื่องราวดราม่าดังมากเลยนะ ประเทศลาวนี่ลงสนั่นมากเลย แล้วก็มีช่อง มีหลายช่องนะที่แบบมาขอเงี้ย เออ ผมก็เลยไม่ดีกว่าพี่ ผมอยากให้มันจบแค่นั้น อยากทำงาน เดินหน้าต่อ ถ้ามาหมกมุ่นกับเรื่อง CEO นี่ไม่ต้องทำมาหาแดกแล้ว นั่งวันวันหนึ่งนั่งตอบแต่คอมเมนต์ ปวดประสาท ไม่ได้ทำงานหรอก จบไป
แล้ววันแรกที่รับงานเนี่ย วันแรกที่รับงานไม่ได้คุยให้เคลียร์กันก่อนเลยครับนะฮะมีคนถามนะแล้วช่างจะตอบว่ายังไงไปชม
เคลียร์แล้วรถซ่อมได้ภายใน1 เดือน 1 เดือนนะถ้าไม่ทันเราก็ยื่นเอกสารต่อได้นี่จริงไหมเราก็ต่อตม.ได้ยืดอายุผมก็ทำหนังสือหลายคันอยู่กันนะมันทำได้อยู่แล้วแต่อีเจนี่ภายใน1 เดือนต้องเสร็จกูจะไปทำทันตรงไหนก็ถึงบอกไงมึงแปลงหน้า Fortuner ไหมเดี๋ยวกูจัดให้เลยเดี๋ยวกู custom เลยกูเก่งอยู่แล้วเรื่อง custom อ่ะอันนี้ขำๆนะครับอย่าไปซีเรียสนะ
แล้วก็จะมี คำถามต่อไปนะฮะอยากจะบอกอะไรกับลูกค้าสปป.ลาวคนอื่นไหมครับนะเดี๋ยวเรามาฟังช่าง พูดกันนะครับผม
ตั้งแต่เรื่องดราม่าออกไปก็มีผลนะฮะบางคนก็บอกโอ้ยลูกค้ามึงจาก100เหลือ 10% ไม่จริงนะครับไม่จริงเขาไม่ได้ดูที่ปากครับเขาดูที่ผลงานนะน้ำลายไม่ได้ทำให้เติบโตนะครับผลงานทำให้เติบโตนะฮะลูกค้าลาวก็ยังมีมาต่อเนื่องนะครับเขาไม่สนใจคำพูดคำจาผมไม่ได้ไปดูถูกใครเขานะฮะคือถ้าคนเขามีสติเขาจะแยกแยะออกได้อ๋อเรื่องราวเป็นแบบนี้แบบนี้ผมถูกกระทบเยอะนะมีคนดราม่าโจมตีข่าวเอาไปแบบโจมตีเสียหายมีเยอะแต่ผมไม่มานั่งอ่านนั่งคอมเมนต์หรอกมันเสียเวลาผมโฟกัสเดินหน้ากับลูกค้าที่ก็เห็นค่าเราดีกว่านะแม่งดูถูกกูกูก็ไม่ทำจบแค่นั้นผมโฟกัสกับลูกค้าที่เขาให้เกียรติเราดีกว่าเราเอาเงินเขาสบายใจแต่ถ้าเจอลูกค้าส้นตีนนรกแบบนี้เลอะเทอะไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะลูกค้าลาวลูกค้าไทยมาตรฐานเดียวกันนะครับนะเราก็สิทธิเท่าเทียมผมก็ทำงานได้เหมือนเดิมนะผมมองว่าผมแค่เจอลูกค้าไม่ดีทุกวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับลาวก็ยังมีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับลูกค้าเขาเข้าใจก็มีเยอะใครที่ไม่เข้าใจเพราะเขาไม่เคยดูผมไงเขาอาจจะเห็นคลิปแค่10 วิแล้วคือตัดสินผมได้เลยนะผมก็ยังโฟกัสกับลูกค้าดีๆผมมีโอกาสไปลาวก็คือเยอะมากๆนะพี่นะลูกค้าลาวต้อนรับดีนะฮะเอาใจใส่ดีพาเที่ยวดีทั้งชายทั้งหญิงโอ้โคตรเมามันเลยฮะบอกตรงมันจริงๆนะลาวเป็นประเทศแบบว่าธรรมชาติสวยผู้หญิงสวยมากน่ารักพูดจาหวานๆเหมือนสาวเหนือพูดจาดีนะชอบสาวลาวอ่ะแต่งรถกับผมพาไปเที่ยว 2-3 วันอ่ะโอ้โหบันเทิงไปไกลต่อไกลไปไหนต่อไหนเลยถ้าเมียไม่ไปนะโอ้โหมันกว่านี้ก็ยังดีเหมือนเดิมนะฮะก็เรา ไม่ดูถูกกันผมก็ยังทำงานกันได้เท่าเทียมเหมือนกันนะฮะ
โอเคได้ฟังกระจบแล้วนะก็เป็น ตามที่ช่างพูดนะฮะนี่แหละครับเหตุผลที่ช่างนะไม่ซ่อมรถให้กับสาว CEO คนนี้นะเพราะว่า จริงๆแล้ว คำดูถูกอ่ะช่างบอกว่า ไม่ติดใจหรอกแต่ว่า มาติดใจเรื่องที่แจ้งตำรวจจับนะข้อหายักยอกทรัพย์นะทั้งที่ตัวเองเอารถมาซ่อมที่อู่นี้แล้วแจ้งตำรวจบอกว่าเขาเนี่ยยักยอกทรัพย์นะครับผมเป็นไปได้ไงท่านผู้ชมโอ้โหคนแบบนี้ก็มีเนาะทั้งที่ทนไม่ไหวนะบอกว่าช่าง ทำนานเกินแล้วก็ไปแจ้งตำรวจว่า ช่างนี้ยักยอกทรัพย์ ทำให้ช่างไม่พอใจเลยนะฮะ เป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็น CEO สาวคนนี้นะ ผมบอกเลยว่าเห็นแก่ตัวมาก ไม่รู้จะรีบไปไหนนะ ทั้งๆ ที่มีเงินมีทองรวยขนาดนั้น ทำไมไม่ซื้อรถคันใหม่ไปเลย หรือว่าไปซ่อมที่ลาวก็ได้นะ เห็นบอกว่าซ่อม 5 วันอ่ะ ช่างเลยท้าเลยว่า ถ้าช่างที่ลาวซ่อม 5 วันเสร็จ รับไปเลย 1 ล้าน จ้างให้เอาไปเลย 1 ล้านเนี่ย กล้าไหม กล้าเอาไปทำไหมนะฮะ เห็นจะปิดเฟซหนีไปเลยนะ คนที่คุยโม้โอ้อวดอยู่นั่นนะฮะ โอเค ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็มาคอมเมนต์ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย